ซะดู้ วันนี้ภาษา.สำเนียง.นาป่าคาย วันละคำ คำว่าซะดู้ ซะดู้นี่ นึกๆ ไปก็อาจอีมีที่เดียวที่พูดนะ อีสานเหนือบ่มีนะครับ แปลว่าใกล้เคียงก็เป็น ก็เล่น จุดๆๆ ซะอย่างนั้นจึงไม่นะฮะ คล้ายๆ บ่ได้ตั้งใจทำ บ่มุ่งมั่นทำให้สำเร็จนะครับ เช่น อ่านไปสัปหงกไปซะดู้ เมื่อไหร่มันอีสอบผ่านแล้ว ก็เล่นอ่านหนังสือไปสัปหงกไปนะครับ เมื่อไหร่จะสอบผ่านนะครับ กว่าอีมาถึงก็ค่ำพอดี โชเฟอร์ขับไปกึบไปซะดู้ หรือว่าขับไปแวะไปค่อยทางซะดู้ ก็เลยมาถึงช้า ก็เล่นขับไปกึบไปนะ ก็เล่นขับไปแวะไปนะครับ ก็เลยมาถึงช้า